ครับอาจยายขนมยายอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญจะได้ต่อเวลา
เอฟซี ทุกคนตอนเย็นนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับ จากลำวงย้อนยุค
อ่ะ ครับผม
สนุกด้วยกันนะครับ สงกรานต์แล้วนะครับ
ครับผมหมู่สองครับสิบตรีบุญนาคพุทธีนะครับผม ท่านผู้ช่วยหมู่สองครับผมสามสิบยังแจ๋วครับ
มะพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมาบันเอามาตอนไกลหกสิบไอ้เหี้ยจอแม่แก้วซองยิ้มสี่สิบห้าสิบก็ยังสวย เอาสาวห้าสิบยกมือหน่อยเลย และโทรใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบก็ยังแจ๋วนั่งแจ๋วเสียจนนางจีมโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน
ครับต่อด้วยนะครับผม
สิบ
ชมรมอสมบ้าน
โทรไม่แก้มสองยิ้ม
สวนดอกคำนะครับผมนำด้วยท่าน
สามสิบดูสิยังสวย
แพทย์ แพทย์ตำบลครับมาสวนดอกคำนะครับผมน้องซอนนะครับผมครูลำดวนจโลดอกขาครับจากเงิน เพลงชาติไทยดังก้องสองโมงเช้าธงพื้นเก่าปลิวเบา บนเสาไผ่เด็กน้อยๆยืนตรงหน้าธงชัยผิวสวยเป็นสง่า ปากกันดานครูลำดวนใจดีเกตสีสองนำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชาติเป็นแสงเตือนส่องป่ามาช้านาน
กลับกลับมาทำไม
ดวงการของครู ผู้อารีเป็นครูใหญ่ครูน้อยพาลงเสร็จสอนเสด็จจากประถม ถึงปสี่เงินเดือนพ่อยาซื้อได้ชมปีแต่บางที่ต้องขอข่าว หลวงตาตอนเป็นเพลนเดือนเก้า ราวันพุธครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยๆคอยครูผู้เมตตาจนปีก็ไม่นา ครูลำดวน เอามาเป็นกระป๋องได้ไงน้อง เอามาเฮยยายเขาน้องฮะ โดดสามกึ่งกับมดแล้วน้อง มาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม ครับผมไปล่าขอบคุณครับห้าคนสี่คนครับผม
เป็นครูใหญ่ครูน้อยทานโรงเสร็จสอนเสด็จจากประถมถึง
ครับผม ครับ มาน้องแหลกลูกน้องคนสห้าลูกน้องน้องน้อง
ป สี่เดินพอยาไส้เป่าไปซื้อของที่บิ๊กซีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาก่อนขึ้นเพลเดือนเก้าราวันพุธคุดอนจุด
น้องไอ้ลากเธอคนสห้าลูกคนสห้า ครับผม ครับเชลัดพันใหม่เรายาวครับขอบคุณครับผม
เด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา
ครับ ครับผมแลกสี่ครับ
ซะดีกว่ามี
สี่ห้ายี่สิบครับลูกประมาณนี้ครับ
โอ้ลำดวนคนละเสาห้าผมอ่ะ
สี่ห้ายี่สิบลูก
คนละห้าสิบนะ
ขอบคุณครับ ลงตัวลงตัวลงตัวแล้วประเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณเสลักบรรนายาวครับผม
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวก่อนก่อนลงตัวก่อน แก้ครับ เป็นนั่นแหละนั่นแหละ มาจะลดดอกคาครับน้องทอนครับผม
อ่ะ
ทะเลต่อนะครับเดี๋ยวเอาเอาเอาขวดขวดจะหายครับ อ่า เฮ้ยจ้าเฮ้ยเอาจ้า เราบ้านเฮา ฝากไปหลายเดือนแล้วนะ น้องนางบอกกลับคืนมาหัวใจควายหัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไอ้เฮ้ย
ทิ้งบ้านนาน้องฝากไปไกลไอ้ก็วอนลมฝากให้คนงามกลับคืนได้ไหมเพราะว่าบ้านเฮาได้นี้
อะไรวะ
มีงานประเพณีกันใหญ่
เฮ้ย
วัดทุ่งทองใหญ่น้องอยู่ไกล
เฮ้ย
โอ้ น้อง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 ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาดน้องนางกระบทความหมาย
เฮ้ย
น้องจำมาก่อนได้ไหมสองเอาเคยวันกระเทยทิ้งให้ไปบอกกลับคืนมางานบ้านเฮามีเดนี่ตอนนี้คอยหามันแน่กว่าตั้งเต็งมง
อะไรวะ
ลำวงเจ้าโลดอกคาไอ้มองกันนะก็มีน้องมาลองดูกับไอ้
กินเหล้าขาวมันก็เมาหาน้องกินเหล้ายาดองก็ยังคิดหาอยู่น้องบอกโห
ยาวไปยาวไป
ว่าไอ้คิดถึงนางทีเพียวเพียวไอ้แต่กินเพียวเพียวรินบางบางเอารินบางบางเหล้าขาวดองยาคนเดินแล้วมันมีกูมามวนตนาคนเดินกูมีไอ้กูบ่มี
นักร้องเมียยังบ่มี
สักองค์
เมียไหนละไปเหีย
งอมหางอมหาคนดีมาเสียทีหลับจะน้องปิกบ้านนา เพลงนี้กลับ
พี่สาวบ้านไหนบ้านข่าว
กลับมาทำไม
บอก กลับมาทำไมเดี๋ยวจัดมือนะครับผม
กินยาดองก็ยังขึ้นหาอยู่น้องบอกโห ว่าไอ้ขึ้นถึงนางทีเพียวเพียวไอ้แต่กินเพียวเพียวรินบางบางเอารินบางบางเหล้าขาวดองยาคนเดินแล้วมันมีกูมาโมทนาคนเดินกู
นี่นะตาออกก็เราลูก
ไอ้กูบอกอย่าเปิดหน้าสองหน้าสองตา
อันนั้นแพมเพิร์ดครับเนี่ยนะ น้องมาคนดีมามาสิทีกลับไปนอน ปิกบ้านนา เฮา ขอบคุณเจ้บ้านหงลีเด้อ เต้นปจะพ่อแข้งขาจะพ่อรอนบนว่า โอเคครับผม
จะกลับ จนตีสี่นั่งตีรอรับผัวไปไม่กลับแปลกใจหนักหนา ผัวฉันสวยเหมือนกับดาวนะ คิ้วสองข้างอยู่ที่บนใบหน้า
เบียร์อยู่ข้างๆนะครับผม
ที่ปาก
ร้านเบียร์อยู่ข้างๆนะครับผม
ที่ดวงตาบอกเสียก็ได้ว่า
สนับสนุนกันเองครับ น้ำยาขนมยายนะครับผม
หน้าตาเขาเหมือนคน ใครหิวผัวฉันไป สงสัยหรือว่าจะไปตกลง ใครเก็บได้ฝากเอาไว้สักคนนะฝากผัวสุขสนไว้ช่วยดูแล ผัวฉันหายฉันไม่ตามแล้ว แววแววว่าเขาไปมีเมียแก่
ครับเหมามาเรื่อยๆครับผม
เป็นแม่ไม่เก็บได้ฝากเอาไว้สักคนนะฝากผัวสุขสนไว้ช่วยดูแล
สี่คนสี่คน อ้าว
ผัวฉันหา
หัวไผ่เนาะ
ย ฉันไม่ตามแล้วแต่จากเถอะแววแววว่าเขาไปเอาเมียแก่
เออ
เป็นแม่ไม้ผัวตายแน่แท้กับผัวตุ๊กแกไว้
หัวไปหายบนเวทีไปซ่อเอาเด้อ
นอนกิน ฮะฮะ ฮะ
ทำกันมาทำไมมอบมาเลยครับผม ขอบคุณพี่สาวนะครับผมบ้านปากเงา
ลาจะไม่อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับนมเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุนสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเศร้าจึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจะน่าสงสารนะจะมีกระไรโอ้ยทำเป็นเศร้านะให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนนับรวยก็อาจจะมีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง จ้าจ้า สำหรับแม่บ้านบ้านใหม่พระขาวเจอนะครับเนอะ มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเศร้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจากนาสงสารละจะนี้ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
หาคนยาวๆก็อาจจะมีมีมีครอบกล่อมใจ ยาวไปยาวไป
ยาวไปไม่ดีเหรอครับ
ขอบคุณลูกเบาขอบคุณลูกเบา
ดังน้ำซึมรอยสาย ดังน้ำซึมรอยสายเวลาผ่านไป
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจมดีกว่าเอาถึงวันสันติสุข อันนี้สุขกับแตงเล่าครับ
ลองหันหน้ามาหาลุงสุขหน่อยสิ คนเด่นคนอย่างพี่ คนเด่นคนอย่างพี่มีเหล้าบุรีนารีรอกาย
ใครจะเอ็นดู มาอุ้มชูเลี้ยงดูหัวใจ ที่ชั่วชาสามาตานใน มีรักจริงมาให้หัวใจ ประกัน
โอ้เธอจะหันต่างก้นมาเปลี่ยนท่าบ้างสิ
อ่า
คนเด่นคนอย่างพี่ คนเด่นคนอย่างพี่มักถึงเรามักถึงกะลีโอยลารีรอกาย
ไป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 
ใครจะดูเอ็นนะเอามาองค์โชเลี้ยงโน ใจ พี่ชวนชาลสามาน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาโป ปะการังเป็นเที่ยวที่กิน
เออเดี๋ยวคนลอยเด้อ
ทะเลสุขคนสุขจึงแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจึงเงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ตายทะเลต้องลงตายหลายชีวิต เพราะคนผิดโท